นะครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับ ไหนหัวหน้าแก๊งคนไหนนี่ ไหน นึกว่าเองนี่ นี่
ไม่
เอาตาป้องกันไป ใครแพ้เป็นหัวหน้า <laughs> เองเป็นหัวหน้า เอา เอง
ครับ
<laughs> เองดูแลลูกทีมให้ดีนะ
ครับผม
ใครขับเร็วมารายงาน เองนั่นเลยเร็ว
ครับ
หัวหน้าแก๊งอย่าขับเร็วนะ
ครับ ไม่มีเร็วครับ
แล้วอันตรายเด้อ แล้วขับตามกันไป เอา ตกลงใครหัวหน้าแก๊ง เองก็ยกมือว่าเองตาป้องชนะแล้วนะวันนี้
ผมเลยเนาะ
นะครับ รถบุญหอวันนี้ไปโดยเวฟร้อย 2005 นะครับ แต่ก็ลูก 53 บวกแคม SKS นะครับ ของตั้มบางพลีพร้อมกับท่อผ่า PP Speed นะครับ โอ้ บุญหอไปขุมพลังไม่ธรรมดานะครับ ส่วนไอ้เจ้าฟิว เอ็งจูงรถถอยมาหน่อย ขี้เกียจเดินไปมานี่ ส่วนเจ้าฟิวก็รู้ๆ กันอยู่นะครับ แคมพร้อมลูก 54 แล้วก็ยาง ถ้อยเสียของอะไรนี่
เจมส์ครับ เจมส์
อ่านออกไหม อ่านใหม่สิ
จำ
<laughs> ก็เป็นของเจมส์นะครับ ท่อทรงผาย่น ไหนหัวหน้าแก๊งรถมันอยู่ไหน
นี่
โอ้โห รถหัวหน้าแก๊งครับ จำเป็นต้องเดิมนะครับ เพราะเสบียง
เสบียงเยอะ
ในนี้ก็คือแอลกอฮอล์ เอ้ย มีไหมนี่
ไม่มีครับ น้ำแข็งครับ น้ำแข็ง
ห้ามกินเหล้าเมายา ในนี้ก็เป็นชุดพยาบาล
ครับ
ไม่ใช่ชุดพยาบาลใส่นะครับ คืออุปกรณ์ยา ยาแดง ยาเหลืองใช่ไหม
ครับ แล้วก็
อะไรอีก
เสื่อ แล้วก็
เสื้อไว้เล่นน้ำ
ครับ แล้วก็เสื่อเอาไว้นั่งครับ นั่งเล่น
อ๋อ เสื่อ
เสื่อกับเสื้อ
เสื่อกับเสื้อ มาพร้อมกับล้อแม็กเขียวนะครับ นะ โอ้ย คาบูมันก็ใช้คาบูแดดใช่ไหม จริงไหมนี่ หรือเอ็นโปรหรือแดด
แดดครับ แดด
อ๋อ นึกว่าเองพูดไป ไหนรถอีกคันหนึ่งนะครับ ส่วนคันนี้ อ๋อ คันนี้ดูแล้วแรงครับ แต่ไม่รู้จะไล่คันอื่นทันหรือเปล่า ดูแล้วน่าจะแรงครับ แต่น่าจะไม่ทันคันอื่น นายปลื้มไปไหน